เด้ง เด้งครับ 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 ทำอะไรครับ เอ้ยอย่าเพิ่งตกใจ เห็นกันไหมอะแป๊บนึงนะครับ เอาเห็นใช่ไหมเห็นอยู่นะก่อนนะผมเติมน้ำให้น้องก่อน เอ๊ะ โอเคโอเค ขึ้นไปกินกลางกองเลยนะ <laughs> ถอยละ เอ๊ สวยอยู่นะ แสงสีแบบกำลังสวย หาหมู หาหมูมานอนรอมีขิงไว้เยอะด้วยว่าโทนี่เราของจริงนะ ขอบคุณครับ ช่วยดูเหนียงดิเหนียงแบบสมพูสมพูเนาะขอบคุณครับพี่เปิ้ลขอบคุณครับ หลังพ่อโทนี่โคตรมัน เรื่องแสงสะท้อนแสงแบบ เด้งจะไปยืนบนกองกลางกองทำไมเนี่ยแม่เขากินอยู่นะ สวยไหมอะดูก่อนนะ ไม่ <laughs> ลบนะไม่สวยเราลบนะ มันต้องตั้งเป็นออโต้หรอ สีคมชัดสีเบอร์ ชัดสิ ดูดิชัดไหม ชัดไหมดูกันโอ้โหชัดมาก เป็นจอมาก สวัสดีครับถ่ายผอมๆได้เลยครับพี่นิกกี้เดี๋ยวจัดให้ผอมๆเลยนะเดี๋ยวเข้า Photoshop บีบแบบว่าเอวคอดเลยโหนี่ ถ้าโทนี่ผสมกัญญาเอาหวานมาอยู่กับเด้งจนไม่ได้ครับไม่ได้หวานสวบน้องแน่นะขนาดแม่หวานต้องสวบเลยนะถ้าหวานมาอยู่นี่หวานสวบเด้งแน่นอนนะ ตัวเงาวับเลยใช่ <laughs> ตัวเงามากแล้วแม่งลูกเลยนะ บ่นจมูกบานเลย <laughs> เสียงเหมือนหมูมากแล้วอืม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  อืม วันนี้ไม่มีประชุมครับไม่มีครับพักก่อนนะครับไม่ไหวจริงๆครับ อะไรเนี่ยหญ้าอันเดียวนะลากมากินถึงนี่นะ ฟังเสียงฟังเสียง ไปรุ่นจอบแจ๊บ อุ้ยตัวมันแผลบเลยนะ ดูตัวไม่ใหญ่หรอก ตัว ตาเล็กตาเล็กตาน้อย อุ้ย ไม่มีอะไรให้ไม่ต้องเดินมาเลยไม่มีอะไรให้เลย รีบกลับไปดูบอลใช่ไม่มีอะไรให้เลย ไม่มีอะไรเลยเด็กน้อย ไปกินหญ้าไปกินนม <laughs> อ้วน อ้วน อะไรอ่ะเฮ้ยอย่าบอกนะหันหลังแบบนี้สองครับสองมันยังไม่ถึงสามอู้ดูเหนียงดิทำไมเหนียงชมพูชมพูขนาดนี้เนี่ย อุ้ยอันนี้ปรับแสง เด้งลงอ่างโชว์หน่อยประจำอ่ะไม่เคยแต่ตอนถ้าตอนเป็น เฮ้ยเด้งทำไร เข้าหลังลงอ่างเหรอ ตายละ ดันกระมังนั่นแหละแล้วเขาก็ได้ตังค์จากผมวันละแม่กับลูกเห็นไหม แม่ก็ชมพูอยู่นะอุ้ย ลิงนะครับลิง ลิงทำกิ่งไม้หล่นเด้งตกใจ พ่อนิกบอกหมูตัวใหญ่จด จดได้ครับผมไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะ